I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ แกรมซูเนสยอมรับไม่ได้กับผลงานของลิเวอร์พูลที่พ่ายแพ้ทีมหนีตกชั้นคาบ้าน แกรมซูเนสนะครับนักวิจารณ์ชื่อดังของทางช่องสกายสปอร์ตถึงกับตะบะแตกและยอมรับไม่ได้กลางรายการถ่ายทอดสดที่ลิเวอร์พูลไม่สามารถทำอะไรทีมกำลังดิ้นรนหนีการตกชั้นได้เลยทั้งที่ตัวนักเตะและชื่อชั้นนั้นดูดีกว่าคู่แข่งเป็นกองและการพยายามดิ้นรนของเจอร์เก้นคล็อปกับการคุมทีมในนัดนี้มันเหมือนกับว่าตัวของเจอร์เก้นคล็อปไม่ได้ทำอะไรเลยเหมือนกับเขายอมแพ้ไปแล้วตั้งแต่ที่ทีมถูกทำประตูขึ้นนำซึ่งผมก็มองว่าเจอร์เก้นคล็อปนี่แหละคือคนที่กำลังวิกฤตในอาชีพการทำงานของเขาไม่ใช่แค่ฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลเพียงอย่างเดียว แกรมซูเนสอธิบายว่าผมรู้สึกโกรธเป็นอย่างมากเมื่อได้นั่งดูเกมในนัดนี้และผมก็ยอมรับไม่ได้ที่เห็นเจอร์เก้นคล็อปจัดตัวผู้เล่นลงสนามที่ส่งตัวสำรองลงสนามถึงครึ่งทีมจริงอยู่ว่าเขาอาจจะมองว่าด้วยทีมชุดนี้ทีมของเขาน่าจะเอาชนะฟูลแลมที่เป็นทีมดิ้นรนหนีการตกชั้นในการนี้ได้ไม่ยากเย็นแต่เขาคิดผิดและเกมนี้ฟูลแลมมาเยือนที่แอนฟิลด์ด้วยความมั่นใจว่าเขาจะกลับออกไปด้วยการมีแต้มติดไม้ติดมือกลับไปด้วยและพวกเขาก็ทำได้จริงๆซึ่งมันก็แตกต่างกับนักเตะลิเวอร์พูลในเกมแม้ว่าช่วงแรกพวกเขาจะโชว์ฟอร์มได้ดีและเกือบทำประตูได้แต่หลังจากนั้นดูเหมือนว่าทีมจะขาดความมั่นใจไปแบบดื้อๆและเสียประตูในช่วงท้ายครึ่งแรกในที่สุดจากนั้นนักเตะนะครับภายในทีมก็ช็อตไปดื้อๆแบบไม่ทราบสาเหตุแม้ว่าจะพยายามขึ้นเกมทำเกมบุกใส่คู่แข่งแต่พวกเขาเล่นเกมเหมือนเดิมก็คือถ่ายบอลไปมาและส่งขึ้นหลังซึ่งมันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยแผนการเล่นของลิเวอร์พูลที่มักส่งบอลไปด้านข้างให้ผู้เล่นในตำแหน่งฟูลแบ็กเปิดบอลนั้นดูเหมือนว่าจะถูกคู่แข่งจับทางได้หมดแล้วแต่เจอร์เก้นคล็อปก็ไม่มีอะไรใหม่ๆในการแก้เกมเมื่อแผนการเล่นปกติโดนจับทางได้เขาก็ไม่ได้แก้เกมอะไรเลยแม้ว่าจะส่งผู้เล่นตัวจริงลงสนามในช่วงครึ่งหลังแต่ก็ไม่มีอะไรดีขึ้น ผมยอมรับไม่ได้จริงๆกับผลการแข่งขันในนัดนี้เราแพ้กับทีมท้ายตารางอีกแล้วและแพ้เกมในบ้าน6นัดติดต่อกันมันช่างเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังและเจอร์เก้นคล็อปควรจะรับผิดชอบกับเรื่องนี้และถ้าหากเป็นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่จะพบกับอาบาลิซิกกลางสัปดาห์นี้ผมนึกภาพไม่ออกจริงๆว่าถ้าหากลิเวอร์พูลแพ้และตกรอบไปในเกมนี้สภาพทีมลิเวอร์พูลนั้นจะดูไม่จืดขนาดไหนจริงอยู่ที่เจอร์เก้นคล็อปเคยพาทีมคว้าแชมป์มามากมายในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาแต่ฟอร์มการเล่นของทีมลิเวอร์พูลในเวลานี้ไม่เหลือสภาพของทีมแชมเปี้ยนให้เห็นอีกแล้วบางทีหลายๆคนอาจจะมองว่าแค่ว่าลิเวอร์พูลต้องชนะเท่านั้นและชนะตลอดไปแต่ในการนี้เราได้พบกับความจริงแล้วว่า เรายังไม่ได้ไปถึงจุดนั้นเลยเรายังไม่ใช่ทีมที่ดีที่สุดในยุโรปความพ่ายแพ้ในนัดนี้ไม่สามารถแก้ตัวอะไรได้ เพราะหากนับรวมความพ่ายแพ้ในเกมนัดอื่นๆก่อนหน้านี้มันก็แสดงให้เห็นชัดเจนว่าลิเวอร์พูลยังคงไม่ดีพอถ้าผมจะบอกว่ามันคือเรื่องที่น่าผิดหวังมากมันก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ผิดอะไรเพราะเจอร์เก้นคล็อปทำทีมได้น่าผิดหวังจริงๆและหากสถานการณ์ยังคงเป็นแบบนี้อยู่ต่อไปแล้วก็ผมกลัวจริงๆว่าเจอร์เก้นคล็อปอาจจะอยู่ไม่ถึงฤดูกาลหน้าแกรมซูเนสกล่าวอย่างหัวเสียในรายการสดของทางช่อง Sky Sport เจอร์เก้นคล็อปยอมรับว่าเขาอยู่ในจุดตกต่ำที่สุดในอาชีพการเป็นโค้ชหลังลิเวอร์พูลพ่ายแพ้ฟูลแลมคาบ้าน เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลก็ได้ออกมายอมรับแบบแมนๆนะครับว่าในตอนนี้เขารู้สึกว่าตัวของเขากำลังเดินทางมาถึงจุดตกต่ำที่สุดในอาชีพการเป็นผู้จัดการทีม หลังจากที่เขาต้องทนดูลิเวอร์พูลของเขานั้นพ่ายแพ้ 1-0 ในเกมในบ้านของตัวเองในนัดที่พบกับฟูลแลมพร้อมยอมรับว่าลิเวอร์พูลจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างให้เร็วที่สุดก่อนที่สถานการณ์จะย่ำแย่ไปมากกว่านี้และแม้ว่าทีมของเขาเน้นยังเหลือลุ้นแชมป์ในรายการถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกหนึ่งรายการแต่ตอนนี้ก็ไม่มีใครเชื่อว่าพวกเราจะทำได้และมองว่านี่คือฤดูกาลที่ล้มเหลวที่สุดของลิเวอร์พูล โดยในเวลานี้ลิเวอร์พูลมีแต้มตามหลังเชลซีทีมอันดับที่ 4 ถึง 4 คะแนนและมันอาจจะเปลี่ยนแปลงกลายไปเป็น 7 คะแนนถ้าเชลซีสามารถชนะคู่แข่งได้ในนัดหน้าซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมากๆกับโปรแกรมการแข่งขันที่เหลืออีกเพียงแค่ 10 นัดของฤดูกาลและมีโอกาสสูงมากที่ลิเวอร์พูลจะจบฤดูกาลที่ไม่ติดอันดับท็อป 4และสำหรับสถานการณ์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้แม้ว่าลิเวอร์พูลจะเอาชนะอาบาเลซิกมาได้ 2-0 ในนัดแรกและก็มีโอกาสสูงที่จะผ่านเข้ารอบต่อไปได้นะครับแต่ด้วยสภาพทีมและฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลในเวลานี้ก็ไม่มีใครเชื่อว่าพวกเขาจะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จในฤดูกาลนี้ โดยนายโชนมันได้กล่าวให้สัมภาษณ์กับ BBC Sport ไว้ว่า ผมยอมรับแต่โดยดีว่านี่คือจุดต่ำที่สุดนะครับในอาชีพการเป็นโค้ชของผมแม้ว่าฤดูกาลที่แล้วใครๆจะมองว่าผมมาถึงจุดสุดยอดในฐานะผู้จัดการทีมอาชีพด้วยการพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและพรีเมียร์ลีกอังกฤษแต่สถานการณ์เหล่านั้นมันกลับมาถึงจุดตกต่ำอย่างรวดเร็วมากๆภายในระยะเวลาเพียงแค่ฤดูกาลเดียวผมได้มายืนในจุดที่ตกต่ำที่สุดในอาชีพการทำงานของผมอย่างไม่น่าเชื่อ แต่เรื่องแบบนี้ผมก็เข้าใจมันได้เป็นอย่างดีเราไม่จำเป็นจะต้องมีช่วงเวลาที่ดีที่สุดเสมอไปที่ผ่านมาเรามีทีมที่ยอดเยี่ยมและประสบความสำเร็จมากมายแต่ตอนนี้เรากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่เราไม่รู้จักและมันกำลังกดดันเรามากขึ้นไปเรื่อยๆแต่เราจะฝ่าฟันมันไปให้ได้เห็นได้ชัดเจนว่าเราต้องปรับปรุงทีมในหลายๆตำแหน่งในเกมนี้โมซาลาห์เริ่มต้นได้ดีและทำให้พวกเขามีปัญหาแต่เราไม่สามารถจบสกอร์ได้และแนวรับชุดใหม่ของทีมอย่างเนโกวิลเลียม นาธานีฟิลิป ลิสวิลเลียมและแอนดี้โรเบอร์สันต่างก็ทำหน้าที่ได้ดีและผมก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไปตำหนิพวกเขา ในเวลานี้ดูเหมือนว่าเด็กๆของเราจะขาดความมั่นใจไปเยอะ เรามีคุณภาพที่ไม่สูงมากเพียงพอเหมือนกับฤดูกาลที่แล้วเราเสียประตูเกือบทุกนัดแต่เราก็ยิงประตูใครไม่ได้เลยนะฮะ ตอนนี้เรายังเหลือบททดสอบอีกไม่มากนักก่อนจบฤดูกาลเรามีโปรแกรมการแข่งขันที่ยากรออยู่ตรงหน้าและผมก็หวังว่าลิเวอร์พูลคงจะไม่ตกต่ำไปมากกว่านี้คริสตันออกโรงยุลิเวอร์พูลต้องมองไปที่สตีเวนเจอร์ราร์ดมาแทนที่เจอร์เกนคล็อปหลังจากที่เขาพาเรนเจอร์คว้าแชมป์ลีก แฟนบอลหงแดงเห็นด้วยไหมคริสตันนะครับนักวิจารณ์ชื่อดังก็ได้ออกมาพูดแสดงความคิดเห็นส่วนตัวของเขา ว่าณตอนนี้ลิเวอร์พูลควรมองไปที่อนาคตในระยะยาวของสโมสรมากกว่าที่จะทนใช้งานเจอร์เกนคล็อปต่อไปในฤดูกาลหน้า หลังจากที่ในเวลานี้ลิเวอร์พูลกำลังเผชิญกับสภาพความตกต่ำของทีมอย่างไม่เคยประสบมาก่อนซึ่งตอนนี้อาจจะถึงเวลาแล้วที่ลิเวอร์พูลอาจจะต้องไปมองที่สตีเวนเจอร์ราร์ดอดีตตำนานนักเตะของพวกเขาในเวลานี้ที่กำลังไปได้สวยกับเรนเจอร์ โดยทางคริสตันนะครับก็ได้พูดเรื่องนี้ผ่านทางเดลิเมลโดยระบุว่าผมคิดว่าณตอนนี้สตีเวนเจอร์ราร์ดคือตัวเลือกที่เหมาะสมมากที่สุดที่จะเข้ามาช่วยสโมสรลิเวอร์พูลกลับคืนสู่ความยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งให้ได้เพราะที่ผ่านมาผมเฝ้าดูการทำงานของเขามาโดยตลอดและเห็นสิ่งที่เขาเปลี่ยนแปลงสโมสรเรนเจอร์ไปในทิศทางที่ดีขึ้นและสามารถพาทีมคว้าแชมป์ลีกได้ในที่สุด สตีเวนเจอร์ราร์ดวางรากฐานที่ดีให้กับเรนเจอร์เขาเข้ามาเปลี่ยนแปลงสโมสรใหม่หมด เขาก็คุมนักเตะของเขาเหมือนกับเป็นเพื่อนกันและมันก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อในระยะเวลาเพียงแค่ 2 ปีเท่านั้นที่สตีวีเจสตีเวนเจอร์ราร์ดสามารถพาทีมคว้าแชมป์ลีกสกอตแลนด์ได้สำเร็จเป็นครั้งแรกในรอบ 10 ปีของสโมสรและเป็นการยุติความสำเร็จของยุคเชลติกไปด้วยในตัวนะฮะหลังจากที่เชลติกคว้าแชมป์ในสกอตติชพรีเมียร์ลีกได้ถึง 10 สมัยติดต่อกันซึ่งตัวนี้เราควรปรบมือให้กับความสามารถของสตีเวนเจอร์ราร์ดของเขา ตอนนี้ผมอยากจะแนะนำว่าลิเวอร์พูลควรมองไปที่สตีเวนเจอร์ราร์ดในฐานะผู้ที่มีโอกาสเข้ามาคุมทีมลิเวอร์พูลหลังจบฤดูกาลนี้ตอนนี้เขากลายเป็นโค้ชแห่งอนาคตไปแล้วและไม่แน่ว่าอนาคตอันใกล้นี้เขาอาจจะเข้ามาแทนที่ของเจอร์เก้นคล็อปเพราะเขามีความสามารถและผมก็เชื่อว่าเขาน่าจะไปได้สุดกับลิเวอร์พูลเหมือนกับที่ทางเคนนี่เดอะกริดเคยทำเอาไว้ในฐานะนักเตะและผู้จัดการทีม คุณลองมองดูผลงานของเจอร์ราร์ดกับทางเรนเจอร์ในฤดูกาลนี้ดูสิว่ามันยอดเยี่ยมมากแค่ไหนเจอร์ราร์ดพาทีมชนะถึง 28 เกมจาก 32 เกมในลีกและยิงประตูคู่แข่งได้ถึง 77 ประตูและเสียเพียงแค่ 9 ประตูเท่านั้นคว้าแชมป์ลีกไปครอบครองก่อนที่จะจบฤดูกาลล่วงหน้าถึง 6 นัดเลยทีเดียว ในเวลานี้ไม่มีใครที่จะเหมาะสมไปกว่าเจอร์ราร์ดอีกแล้วในการเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่แทนที่เจอร์เก้นคล็อปแม้ว่าเขาจะเคยประสบความสำเร็จไม่ว่ายังไงมันก็ถึงเวลาและเขาต้องการคุมทีมเรนเจอร์ต่อไปแต่ในโลกของฟุตบอลอะไรมันก็เกิดขึ้นได้คริสตันกล่าวทิ้งท้าย ส่วนความคิดเห็นของแอดมินนะครับตอนนี้นะฮะเรามาให้กำลังใจของ เจอร์เก้นคล็อปกันจะดีกว่านะครับอย่าไปหาคนมาแทนที่ดีกว่าอันนั้นมันก็เป็นความคิดเห็นของคริสตันนะครับส่วนแอดมินเม้งนะฮะก็ยังอยากจะให้เจอร์เก้นคล็อปคุมทีมเหมือนเดิมนะฮะเพราะยังเชื่อและเชื่อมั่นในศรัทธาอยู่ในตัวของเจอร์เก้นคล็อปเต็มเปี่ยมแต่ตอนนี้เราต้องให้กำลังใจเขานะฮะเพราะเขากำลังอยู่เดียวดายและแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรเชิญร่วมสนุกในการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคยอย่างสุภาพ
Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart.